NotebookLM อีกหนึ่ง AI อัจฉริยะจากค่าย Google เดี๋ยววันนี้อาจารย์พี่สอจะพาทุกคนนะครับ ไปดาวน์โหลดติดตั้ง แล้วก็แนะนำการใช้งานเวอร์ชั่นบนมือถือแบบเบื้องต้นก่อนเลยนะ
NotebookLM AI ฟรีที่ทะลวง YouTube และเว็บไซต์ได้จาก Google ครับ เริ่มต้นก็ไปที่ Play Store ก่อนเลยสำหรับ Android และถ้าเกิดเป็น App Store ก็ต้อง iOS นะครับ กดคำว่า Play Store ครับ กดครับ อ่า กดนะ พอกดเสร็จปุ๊บ ก็มาตรงคำว่าค้นหาแบบนี้ครับด้านล่างนะ อันนี้ของอาจารย์เป็น Android แบบนี้กดครับ ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า นี่ไงขึ้นมาแล้ว อาจารย์เคยพิมพ์ค้างไว้ NotebookLM อย่างนี้เลยนะครับ ติดกันเลยเนาะ กดครับ อ่า พอกดเสร็จปุ๊บ ต้องเจอตัวนี้นะครับที่เป็นโค้งโค้งสามโค้งนะ <laughs> แล้วต้องเขียนว่า Google NotebookLM จาก Google แอล แอล ซี แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าติดตั้งนี่คือเรื่องอาจารย์ยังไม่มีเลยเนาะกดจ้า พอกดเสร็จปุ๊บระหว่างนี้ก็รออย่างเดียว แต่อาจารย์บอกก่อนระหว่างที่รอเนาะการเข้าใช้งาน NotebookLM จะดีมากถ้าเราใช้บัญชี Gmail หรือ Google Account นั่นเองสำหรับใครที่ใช้ Android ไม่มีปัญหาเพราะเรามี Gmail ของเราอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดเป็น iOS เนี่ยก็อาจจะต้องเตรียม Google ไว้สักหน่อยหนึ่งเนาะโอ้นี่ไงเสร็จแล้วครับ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยก็จะมีคำว่าติดตั้งแล้วเห็นไหมครับ ต้องเป็นตัวนี้เนาะจากนั้นกดคำว่าเปิดเลยจ้า อ่าขึ้นมาแล้ววูฟวูฟวูฟนี่สวยงามเลย NotebookLM โอ้หน้าตาหน้า splash page หรือว่า
ฟังและ
intro สวยมากเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เอ๊ะฟังดีๆครับมันมีคำว่าฟังและเรียนรู้ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการทำ research ทำวิจัยเรื่องของการเรียน โดยเฉพาะนักเรียนที่แบบต้องอ่านหนังสือหนักๆเด็กหกเก้าดูไว้เลยคลิปนี้มีประโยชน์แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปของการติดตั้งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปอาจารย์จะสอนรายละเอียดอื่นๆของ NotebookLM กันจ้า จากนั้นครับแล้วมีอะไรอีกครับเดี๋ยวลองเลื่อนข้อมูลเชิงลึกแบบทันใจและเชื่อถือได้อันแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นแหล่งข้อมูลของเราเองแล้วเอตัวนี้ AI ไม่ได้เอามาจากแหล่งอื่นเลยนะ เอาจากสิ่งที่เราส่งให้เท่านั้น เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาที่มีหนังสือตำราก็โยนเข้าไปรานเป็น พี ดี เอฟ เป็นอะไรพี่ก็โยนเข้าไปได้ มี YouTube พี่ก็โยนเข้าไปได้เห็นไหมครับข้อมูลเชิงลึกที่คุณเชื่อถือได้แสดงว่าเรากลั่นกรองมาแล้ว เพิ่มแหล่งข้อมูลที่มาได้จากทุกที่จริงๆมันมีหลายแบบเห็นไหมครับมันมีคำว่า พี ดี เอฟ เว็บไซต์วิดีโอก็คือคลิปนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเป็นคลิปที่เราอัดไว้เลยเนาะได้อย่างรวดเร็วครับ ถูกต้องครับอ่ะหมดแล้วครับ งั้นกดคำว่าเริ่มต้นใช้งานเลยจ้าครับ
โอ้นี่ไง
เราเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเจอ NotebookLM ตัว G ข้างบนเห็นไหมครับ นั่นคือตัวบัญชีก๊อกกระดูนะครับก๊อกกระดูคือช่องของลูกสาวฝากติดตามด้วยเนาะนี่ก๊อกกระดูจ้าเพิ่งมีผู้ติดตามอยู่ สองร้อยแปดสิบหก คนเองนะครับ ใครเจอลูกสาวอาจารย์นี่ลูกชายด้วยนะครับ ก็ติดตามกันหน่อยนะจ๊ะ NotebookLM ต่อโฆษณาเสร็จแล้วอาจารย์ขออนุญาตกดตรงตัว G ข้างบนกดเลยครับพอกดเสร็จ นี่เราก็จะเจอบัญชี Gmail ของอาจารย์เยอะแยะเลย ซึ่งอาจารย์จริงๆอ่ะวันนี้ตั้งใจจะใช้ตัวนี้นะครับที่จะสอนเนาะก็คือวิทยากร AI เห็นไหมครับกดครับ แต่ตอนนี้ตัวนี้กิ้งเกลี้ยงเพิ่งติดตั้งเมื่อกี้ยังไม่มีโน้ตบุ๊กอะไรสักเล่มเลย วันนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสอนนะว่าจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างลองดูนะ อ่ากดตรงนี้นะครับคำว่าสร้างใหม่กดครับนี่เห็นไหมแหล่งข้อมูลมีเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ เสียงเดี๋ยวเราลองมาดูเกี่ยวกับเรื่องของพระแท้พระเก๊ดีไหมซึ่งกำลังเป็นกระแสเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็จะใส่เป็นในนี้ก่อนได้ไหม YouTube นะครับเดี๋ยวส่งให้ดูนะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ YouTube นะโอเคไปครับเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลใน YouTube กันก่อนนะครับ นี่เราก็มาตรงนี้ครับคำว่า YouTube นะนี่อาจารย์เตรียมไว้แล้วเห็นไหมครับเซียนพระตบเท้าฟันธงเหรียญหลวงปู่ทวดแท้หรือเก๊กดจุดสามจุดตรงนี้ครับแล้วเราก็กดคำว่าแชร์นี่คือเรามาที่ YouTube นะเพื่อที่จะเอาเอาอะไรอ่ะเอาคลิปนี้เข้ามาเป็นแหล่งข้อมูลของเราในซอสซอสนี่ครับตรงนี้กดคำว่าคัดลอกลิงก์ครับนี่เราได้ลิงก์ของ YouTube มาแล้วนะแล้วเราก็กลับไปที่ตัว NotebookLM นี่ไงครับเห็นไหมเพิ่มแหล่งข้อมูลคือนี่ครับมันมี พี ดี เอฟ ถ้าเรามี พี ดี เอฟ โยนลงมาได้เลยมีเสียงก็คือเป็นตัวอัดเสียงธรรมดาไว้เดี๋ยวอาจารย์จะสอนการถอดเทปด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับอ่า YouTube กดครับนี่ อาจารย์ก็กดวางเลยครับเห็นครับเขาบอกให้วาง ยู อาร์ แอล นี่นี่ครับเรียบร้อยครับแล้วเราก็กดตรงคำว่าเพิ่มครับนี่คือแหล่งข้อมูลแรกอันนี้หนึ่งของเรานะครับมันก็จะหมุนหมุนหมุนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี่ครับมาแล้วครับนี่ครับเห็นไหมตรงนี้ครับตรงเมนูแหล่งข้อมูลด้านซ้ายมือขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วเนาะขึ้นแล้วนะครับ
คราวนี้เราลองดูนะครับเราจะอยู่ตรงด้านซ้ายมือสุดตรงเมนูที่เขียนว่าแหล่งข้อมูลถูกไหมก็คือมีแค่หนึ่งแหล่งซึ่งเราเพิ่มได้นะครับสูงสุดห้าสิบแหล่งสำหรับเวอร์ชันฟรีนะถ้าเวอร์ชันเสียตังค์ก็จะเยอะกว่านั้นอีกต่อหนึ่งโน้ตบุ๊กเองนะส่วนคราวนี้ครับตรงกลางเห็นคำว่าแชทไหมเห็นคำว่าแชทอาจารย์กดคำว่าแชทนะกดนะครับโชะเห็นไหมครับ เขาก็จะสรุปเมื่อกี้ครับฟันธงเหรียญหลวงปู่ทวดที่เมื่อกี้ที่เราเพิ่งเอาคลิปเข้ามาเนี่ยเขาจะสรุปออกมาแล้วตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับสำหรับเราในการแชทนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมา ถอดเทปตรงนี้แหละแล้วก็อันสุดท้ายครับด้านขวามือสุดก็คือคำว่าสตูดิโอกดครับเห็นไหม ในมือถือเนี่ยนะครับเขาจะทำได้แค่เรื่องของพอดแคสต์นะครับซึ่งเราสามารถจะกดเข้าไปทำได้เดี๋ยวอาจารย์จะสร้างเอาไว้เนาะอ่ะลองดูครับเดี๋ยวเรามาทำพอดแคสต์ก่อนเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์เนี่ยจะใช้ได้ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยววันนี้คลิปแรกเอาเวอร์ชันมือถือไปก่อนกดคำว่าปรับแต่งครับดูซิมีอะไรบ้างเขาก็จะบอกว่ามีสรุปแบบสั้นแบบปานกลางแบบยาวนะครับแล้วก็ภาษาที่เราเลือกได้ตอนนี้ก็เป็นภาษาไทยเนาะคราวนี้มานั่งดูตรงนี้ครับเขาก็จะมีการบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะ prompt เพิ่มเติมเข้าไปไหมว่าจะให้เขาออกเสียงเป็นยังไงอะไรบ้างเช่นเขาบอกว่านะครับลอง prompt ต่อไปนี้ครับมุ่งเน้นแหล่งที่มาเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถบอกได้โทนเสียงประมาณไหนยังไงหรือว่าจะพูดอะไรให้ AI ทำออกมาแบบเฉพาะเจาะจงได้เลยแต่อาจารย์ขออนุญาตเอาแบบง่ายๆเลยนะครับคราวนี้อาจารย์ขออนุญาตใช้คำว่าสร้างตรงนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับนะดูนะอันนี้อาจารย์อาจารย์เข้ามาตรงนั้นนี้ใช่ไหม อ่านี่คือหน้าอาจารย์ขออนุญาตกดปิดก่อนข้างบนเห็นไหมครับกากบาทปิดครับอาจารย์มาตรงนี้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะไม่ตับไม่ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นเป็นภาษาไทยแล้วก็แบบปานกลางกดคำว่าสร้างกดเลยครับหนึ่งสองสามจึ๊ก แล้วเจ้า NotebookLM เขาก็จะหมุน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 สักพักเลยตอนนี้เราปล่อยเขาก่อนเนาะตอนนี้เราอยู่ตรงคำว่าสตูดิโอถูกไหมแต่อย่างที่บอกในคอมพิวเตอร์มีเยอะกว่านี้อีกตั้ง ห้าหก อย่างเลยนะคราวนี้ครับขออนุญาตครับเราจะปัดไปทางขวาจริงๆเราเมื่อกี้อาจารย์ใช้กดเอาใช่ไหมอาจารย์ลองใช้นิ้วเลื่อนปัดขวานะครับ เห็นไหมครับเรากลับมาหน้านี้ละหน้าของแชทถูกไหมแล้วก็อาจารย์เลื่อนอีกหนึ่งทีครับ นะเราก็จะกลับมาที่หน้าแหล่งข้อมูลซึ่งถ้าเกิดสมมติอาจารย์ลองกดคำว่าเพิ่มแหล่งข้อมูลต่อได้ไหมลองกดอีกทีนึงเนาะ นี่เห็นไหมก็กลับมาที่เดิมซึ่งเราจะสามารถเพิ่มได้จนถึงห้าสิบแหล่งข้อมูลเลยนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตเอาแค่หนึ่งแหล่งข้อมูลก่อนนะกดปิดครับอาจารย์ขอกลับไปที่เมนูแชทไปทางไหนดีครับกดข้างล่างก็ได้จริงไหมหรือปัดซ้ายปัดซ้ายปึ๊บปึ๊บกดครับปัดครับขอโทษอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนพร้อมเพื่อจะถอดเทปอาจารย์จะถอดเทปละดูนะครับง่ายๆนะตอนนี้เรามีแค่หนึ่งแหล่งนะแล้วก็วางลงไปครับพร้อมนี่อาจารย์ก็ copy มาวางเรียบร้อยแล้วแล้วก็เห็นไหมครับกดส่งตรงนี้แต่เห็นไหมครับตรงนี้จะมีเลขหนึ่งเนาะแปลว่าเรามีแค่หนึ่งซอสอันนี้จะได้ชัดเจนนะจะได้ไม่งงอาจารย์ขออนุญาตกดส่งครับนั่นแปลว่าถ้าเรามี คลิปอื่นเราก็ถอดที่คำพูดได้ถ้าเรามีไฟล์ที่เราอัดเอาไว้เป็นไฟล์เสียงก็เอามาถอดได้เป็น เอ็ม พี สาม หรือแม้แต่เรามีซูมที่เราอัดไว้เราอัดคลิปซูมไว้เนาะเราก็เอามาโยนไปได้แต่แนะนำเนาะอย่าให้ยาวเกินไปสักสิบห้านาทีนี่กำลังสวยเลยเพราะว่ายิ่งใหญ่มากๆน้องแบบทำนานบางทีระเบิดตุ้มเลย <laughs> คือหมายถึงว่าน้องเป็นลมสลบนะครับก็ใช้น้องแบบอ่ากำลังดีเนาะเอาสักสิบห้านาทีสามสิบนาทีพอแล้วหรือว่าถ้าเกิดบางคนบอกว่าอาจารย์แต่ซูมมันทั้งวันนะหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแหมพักเที่ยงไม่ยอมหยุดด้วยอาจารย์แนะนำแบบนี้ครับเราก็อัดแยกค่อยๆอัดแล้วก็หยุดอัดแล้วก็หยุดอัดแล้วก็หยุดบางคนบอกอาจารย์อัดแล้วหยุดแล้วเดี๋ยวลืมลืมอ่ะคือหมายถึงว่าลืมอัดต่ออืมมีปัญหาเลยอย่างนี้สิเรามี host ได้หลายๆคนใช่ไหมเราก็เอาคนหลักเนี่ยอัดยาวๆเหมือนเดิมที่เราเคยอัดเพื่อกันกันเหนียวสบายใจส่วนอ่าคนที่แบบจะเอาไว้สำหรับถอดเทปก็อัดสิบห้านาทีหยุดสิบห้านาทีหยุดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเออลองจัดระเบียบกันดูนะครับแล้วเราก็ใส่พร้อมแบบนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอ่านี่ออกมาแล้วครับดูสิครับนี่คือการถอดเทปและเรียบเรียงคำพูดจากแหล่งข้อมูลที่กำหนดโดยจัดลำดับผู้พูดและเว้นวรรคตามช่วงที่พูดนั่นแน่ เพื่อให้อ่านเข้าใจง่ายและ มีการอ้างอิงแหล่งที่มาอย่างครบถ้วนดูดีๆครับเดี๋ยวดูซิว่าน้องถอดเทปมาเป็นยังไงผู้ดำเนินรายการเหรียญนี้คือเหรียญของคุณบอยท่าพระจันทร์คือเหรียญนี้แหละฮะที่เป็นเหรียญเจ้าปัญหาเดี๋ยวลองให้ดูนะ ผู้เชี่ยวชาญป๋าวงเล็บนายกสมาคมนี่คือระดับประธานโอ้เห็นไหมครับเขาค่อยๆไล่ลำดับเนาะไล่ลำดับออกมาแล้วมีการเว้นวรรคให้เราหมายถึงว่าเว้นบรรทัดนะให้เราอ่านง่ายๆนะครับนี่ผู้ดำเนินรายการเก่ากับป๋าป๋าครับในฐานะที่ท่านเองก็เป็นเป็นอ่ามีการเป็นเป็นอ่านายกสมาคมรู้สึกยังไงครับนี่แล้วก็มีอ่ามีป๋าพูดต่อจากนั้นก็ผู้ดำเนินรายการก็คือพี่หนุ่มนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเกิดสมมติในพร้อมเราระบุว่าผู้ดำเนินรายการชื่อพี่หนุ่มเขาก็จะแยกเป็นชื่อพี่หนุ่มให้เราได้เลยนะ มีการก็คุยกับพร้อมๆกับป๋านี่นะครับไล่ไปผู้ดำเนินรายการอาจารย์เทียมนะครับแล้วก็กล่าวกับพี่ชนฤทธิ์นั่นแน่แยกได้ด้วยนะครับสุดยอดเลยทุกคนจ๋า พอเขาถอดเทปเสร็จเราต้องอย่าลืมเช็คอีกหนึ่งครั้งเพื่อความมั่นใจนะเพราะบางครั้งต้องยอมรับว่าเรื่องของเสียงที่มันไม่ชัดเจนหรือแม้แต่บางที AI ก็อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะถอดเทปได้ขนาดนั้นนะครับแต่อาจารย์เชื่อว่าตอนนี้ไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ work แน่ๆอาจารย์อยากให้ทุกคนกลับไปลองไล่ดูเนาะไปลองไล่ยังไงล่ะก็กลับไปตรงนี้ครับอันที่หนึ่งเราลองปัดขวาเนาะกลับไปหน้านี้ตรงเห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมตรงซอสของเราเราลองกดครับกดเข้าไปเลยกดปุ๊บนี่เห็นไหมครับนี่นี่คือข้อความจริงๆที่เขาถอดออกมาเขามาจากตรงนี้ครับแต่เขาเรียบเรียงแล้วก็แยกเป็นผู้พูดตาม prompt ที่เราบอกไปเห็นไหมครับแต่มันอ่านไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องไงสมัยก่อนที่น้องยังทำไม่ค่อยได้แบบนี้อาจารย์ต้อง copy ตรงนี้ไปสร้างไปทำอีก สองสาม รอบกลายไปเป็นซอสใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องละเพราะน้องถอดเทปได้เลยเมื่อกี้นี้อ่ะแล้วถ้าเกิดอยากเช็คให้มันดีกว่านี้ครับทำยังไงครับอ่ะงั้นเราก็กลับไปที่ตรงนี้ไงอันนี้คือ YouTube ที่อาจารย์ไปเอาซอสมาเนาะง่ายอ่านี่ไงครับเนี่ยซอสนี้เขาก็จะพูดเห็นไหมเสียงเสียงมีเสียงพี่หนุ่มด้วยมีเสียงอ่าป๋ามีเสียงอาจารย์ต่างๆนะครับเราก็ลองไปฟังไปไล่ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยมันใช่ไหมนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับถอดเทปได้เลยสุดยอดนี่คือการอถอดเทปใช่ไหมถูกไหมถ้าอันนี้ถ้าเกิดเราปิดปิดไปเลยนะ NotebookLM ปิดแบบจริงจังไปเลยเนาะไอ้ตรงนี้จะหายเกลี้ยงเลยนะในมือถือไม่มีให้เซฟนะครับเราต้อง copy ตรงนี้ออกไปนี่ครับกด copy เราก็จะได้ข้อมูลออกไปออกไปใช้งานต่อไปใช้งานใน Google Docs หรือว่าใน Canva Document ก็ได้ Canva Doc ก็ได้หรือแม้จะเป็นตัว Word ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะเพราะถ้าเกิดไม่ไม่เซฟไม่อะไรไปเนี่ยหายนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในคอมเนี่ยเราจะเซฟเป็นโน้ตได้ในคอมจะทำได้เยอะกว่าขออนุญาตครับปัดอีกทีว้าวจำสิ่งนี้ได้ไหมจำสิ่งนี้ได้ไหมตอนที่เราสร้างอะไรไว้ครับพอดแคสต์ลองฟังดูเนาะกด play เลยครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บเป็นไงครับลองค่อยๆฟังนะอ่านี่ดูบุ๊บบุ๊บบุ๊บเขาสรุปออกมาให้เราทั้งหมดสิบเจ็ดนาทีแต่เป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิงที่มีน้ำเสียงแบบเหมือนคนเลยแล้วก็น่าฟังมากๆเลยนะครับนี่มีเสียงโอ้อ่ามีเสียงกลืนน้ำลายด้วยนะครับเรากำลังได้ยินเสียงพวกนี้เยอะมากๆเลยใน YouTube ใช่ไหมที่คนเขาเอามาใช้กันจริงป่ะจริงป่ะนะครับเนาะเอาละเอาละเรียบร้อยอาจารย์ว่าโอเคแล้วเนาะขออนุญาตกด pause ก่อนคราวนี้อาจารย์ขออนุญาตกลับปิดไปนะครับคราวนี้ลองดูตัวอย่างที่สองไหมอาจารย์จะถอดเทปอีกหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับอ่าไปอย่างไรขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนกลับไปที่ NotebookLM ครับอาจารย์ถอดเทปไปดูอีกสองรอบเลยเนาะอาจารย์มีตัวอย่างอีกเยอะแยะย้อนกลับมาตรงนี้เลยครับหน้าหลักตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มสร้างโน้ตบุ๊กใหม่อีกหนึ่งเล่มก่อนอื่นเลยอาจารย์ไปเอาแหล่งข้อมูลมาก่อนเอาที่ไหนดีอาจารย์จะพาไปช่อง YouTube ที่ดีที่สุดในโลกเย่ช่องอาจารย์เอง <laughs> นี่ไงวิทยากรสอนสนุกดูช่องนะครับนี่มีคลิปมีประโยชน์เยอะแยะเลยก็ฝากมาดูกันด้วยฝากติดตามฝากกด subscribe กันด้วยนะครับไปที่ตรงคำว่าวิดีโอครับอาจารย์มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเอามาถอดเทปให้ดูซึ่งเป็นการสนทนากันทั้งหมดสามคนนี่อันนี้ครับวิทยากรบรรยายเรื่องนี้ครับความสำคัญของ Data Analysis นะครับกับนักการตลาดกดครับยี่สิบห้านาทีดูนะ
นะครับ นี่อันนี้เลยครับเริ่มต้นก็จะมีตุ๊กตุ่นสองตัวเป็นน้องๆนะครับนักศึกษาปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยเกษตรวิทยาเขตกำแพงแสนที่อาจารย์ทำคลิปกับน้องเข้าไปเมื่อปีที่แล้วเนาะอืมเกี่ยวกับเรื่องของ AI ที่อาจารย์บรรยายนะครับก็จะมีพี่เบลกับพี่เทสนะครับสองท่านก็จะพูดไปนะครับน้องก็จะพูดไปเรื่อยๆบรรยายนู่นนี่นะครับแล้วก็จนทั้งนาทีที่ประมาณสองกว่าสองกว่านะไปต่อนะดูต่อนะครับนี่เราจะมีเสียงพี่เทสเนาะแล้วพี่เทสจะมีคำพูดว่าอะไรครับกุ๊กกู้ใช่ไหมดูนะดูนะมีกุ๊กกู้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอาตรงนี้เป็นซอสก็คือ YouTube ที่มีมีคนพูดทั้งหมดสามคน อาจารย์มาละ นี่โอเค อาจารย์สรยุทธ์นะ <laughs> มีสวัสดีสวัสดีด้วยเหมือนช่องสามเมื่อกี้ฟังดีๆนะครับคราวนี้อาจารย์ขออนุญาตเอาซอสตัวนี้ไปเอาไงครับจำได้ไหมกดแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์อีกหนึ่งรอบนะครับกลับมาที่ NotebookLM ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับกลับมาละจากนั้นเราก็มากดตรงนี้ครับสร้างใหม่อาจารย์จะสร้างอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กที่สองครับก็คือเหมือนกับสมุดโน้ตเล่มที่สองนะครับแล้วเราก็เลือกเป็นอะไรครับเลือกเป็น YouTube เหมือนเดิม แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล เมื่อกี้ที่อาจารย์เพิ่งไปเอามาถูกไหมครับจากนั้นเราก็กดคำว่าเพิ่มอันนี้ไม่ยากนะง่ายๆแล้วนะครับ อ่าดูนะครับอันนี้คนละอันกันแล้วนะเป็นโน้ตบุ๊กเล่มสองแล้วนะครับ เห็นไหมครับวิทยากรบรรยายสนุกไม่น่าเบื่อดูนะครับจากนั้นครับอาจารย์จะไปตรงแชทอ่าแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะวาง prompt ลงไปแต่พอเรามาหน้าแชทเนี่ยน้องก็จะแบบอ่าเห็นไหมครับมีการสรุปให้ฟังก่อนเบื้องต้นเห็นไหมครับแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งสตูดิโอเด้ยังไม่มีพอดแคสต์เนาะอ่าโอเคกลับมาที่ตรงแชทเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาวาง prompt กันครับอาจารย์ก็จะวาง prompt ตรงนี้ลงไปซึ่งอาจารย์ก็ไป copy มาเรียบร้อยแล้วนะครับแบบเดียวกับตัวพระแท้พระเก๊เมื่อสักครู่นี้เลยกดส่งครับเห็นไหมครับกดส่งชึบ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะอย่างที่บอกเนาะตอนนี้อาจารย์ทำตัวอย่างที่สองแล้วก็คือถอดเทปจาก YouTube ทั้งคู่เลยซึ่งมีผู้พูดมากกว่าหนึ่งคนเพื่อจะได้เห็นการเรียบเรียงแยกตามรายชื่อหรือว่าแยกตามช่วงของแต่ละคนที่พูดแต่อย่างที่บอกครับสุดท้ายยังไงยังไงเราก็ต้องตรวจสอบนะอืมนะครับก็รอสักครู่นะ นี่คือการถอดเทปคำพูดเรียบเรียงตามผู้พูดนะครับและจัดเว้นวรรคให้อ่านง่ายโดยอ้างอิงจากแหล่งที่มูลที่มาครับพี่เบลสวัสดีค่ะทุกคนพี่เบลค่ะอันนี้ใช่เลยประโยคเปิดเปิดคำแรกของน้องเบลนะครับและพี่เทสสวัสดีครับพี่เทสครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่โครงการสัมมนาออนไลน์วันที่ นะครับไล่ไปแล้วก็น้องเบลน้องเบลกับน้องเทสเขาก็จะคุยสลับกันไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหม พี่เทสจริงอย่างที่ลองไปลองไปดูคลิปนี้ของอาจารย์นะครับในช่วงสองนาทีแรกจะเป็นน้องสองท่านที่พูดก่อนนั้นไปด้วยกันเลยไหมครับพี่เทสดีเลยครับพี่เบลพี่เทสก็ตื่นเต้นที่ได้เจอกับท่านวิทยากรแล้วครับไปกันเลยกุ๊กกู้ไม่มีนะ <laughs> จริงๆพี่เทสพูดคำว่ากุ๊กกู้เขาไม่ได้ถอดมาให้ด้วยคงอาจจะไม่รู้ว่ากุ๊กกู้มันคืออะไรอาจจะรู้ว่าเป็นเสียงที่แบบไม่เกี่ยวข้องอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ไม่เคยได้กุ๊กกู้เลยอาจารย์ถอดมาหลายรอบละ พี่สอสวัสดีครับนี่เหมือนช่องสามเลยนะครับผมนะครับสรยุทธ์อังคณานุ นี่ไงเห็นไหมผิดพลาดละอาจารย์พูดว่าอังคณานุกิจ แต่เขาถอดเป็นคำว่าอังคณานุพงศ์โอ้อันนี้งงเหมือนกันเนาะไม่รู้มาไงวิทยากรที่พูดเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน marketing ต่างๆรวมถึงการนำตลาดอ่านี่ครับเห็นไหมพี่เบียร์ก็พูดกับพี่สอต่อนะครับพี่สอก็บอกโอเคครับอะไรก็ว่ากันไปนี่ครับยังไงก็ฝากไปตรวจสอบด้วยนะแต่นี่ถอดเทปได้แน่ๆเห็นไหมครับสองตัวอย่างนะตัวอย่างที่สามอ่าตัวอย่างที่สามวันนี้เอาไว้สิ้นไส้ไปเลยนะครับสำหรับเรื่องของการถอดเทปอ่าโอเคตัวอย่างที่สามครับอาจารย์ขออนุญาตย้อนกลับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มแหล่งข้อมูลใหม่นะครับดูนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปเอา คลิปเสียงที่อัดตอนที่อาจารย์กำลังบรรยายสดอยู่ในห้องซึ่งคุณภาพที่อัดอาจจะไม่ดีมากนักแต่ลองมาดูกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวอาจารย์จะไปเอาคลิปมาครับสักครู่นะเจอแล้วครับนี่คือคลิปที่วันนั้นอาจารย์ไปบรรยายมาเมื่อวันอาทิตย์ที่กำแพงเพชรนะครับอ่ากดครับกดเข้ามาดาวน์โหลดเนาะ ไปบรรยายให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรของเทศบาลตำบลระหารนะครับจังหวัดกำแพงเพชรอ่ะเมื่อกี้อาจารย์ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนาะไปตรงที่ NotebookLM เนาะอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าแล้วก็เห็นไหมครับมีคำว่าเสียงดูนะ NotebookLM นะเมื่อกี้อาจารย์ดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับกดคำว่าเสียงครับโชว์นี่ไงเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับกดครับปึ๊บ เอาละตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเสียงออกมาเป็นยังไงบ้างนี่ครับมาแล้วครับแหล่งข้อมูลมาโน้ตบุ๊กไม่มีชื่อนะเมื่อกี้อาจารย์สองอันแรกอาจารย์เป็น YouTube ถูกไหมอันนี้เป็นไฟล์เสียงที่ วันนั้นเราทดสอบด้วยการอัดการบรรยายในห้องเรียนสดๆนะครับซึ่งแน่นอนคุณภาพมันอาจจะไม่ดีมากเพราะว่าอัดจากมือถือแล้วอาจารย์ก็พูดไมค์อยู่ข้างหน้าเสียงมันชัดบ้างไม่ชัดบ้างตามเรื่องพี่เขาก็อยู่ข้างหลังก็ลองอัดกันดูครับมันมาจาก ไลน์ โอ เอ ที่เมื่อกี้เขาส่งมาให้อาจารย์นะเป็นไฟล์ เอ็ม โฟร์ เอ นะครับแล้วก็ไปตรงนี้เอาละเอาละ เออตื่นเต้นอย่างไรนี่เห็นไหมครับครับทุกครั้งที่เรา ใส่ซอสเข้ามาเขาจะสรุปให้เราก่อนเบื้องต้นนะครับอ่านะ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 เดี๋ยวค่อยว่ากันคราวนี้มาดูครับเหมือนเดิมเราก็วางพร้อมไป นะครับวางพร้อมไป อ่าปึ๊บ ดูนะมีเสียงกี่ท่านไม่แน่ใจเพราะจริงๆวันนั้นเสียงมันแบบอีลุงตุงนังมากเลยมันอาจจะมีเสียงคนอื่นบ้างนิดหน่อยไม่รู้เขาจะจับได้หรือเปล่าลองดูนะครับว่าเขาจะเหมือนว่าเขาจะจัดเรียกเรียงได้หรือเปล่ากดครับกดส่งเหมือนเดิมเนาะ เอาละครับลุ้นเลยช่วยต่อที่คำพูดด้วยเมืองแยกตามผู้พูดนะครับจริงๆผู้พูดหลักๆก็คืออาจารย์นั่นแหละนะครับถ้าตัวอย่างตรงนี้ออกมายังไงก็อย่าลืมไปเช็คกับต้นทางนะแต่อย่างที่บอกถ้าไฟล์เสียงต้นอ้า มาแล้วมาแล้วโอ้เร็วมากเลยนะครับ อ่าดูสิ ดูนะครับ <laughs> นี่เอาก็แบ่งเป็นช่วงเลยครับผู้พูดอาจารย์ผู้บรรยายอ่าเห็นไหมครับช่วงที่หนึ่งอ่าเขาก็บอกคนมาทุกคนฟังนะอาจารย์อาจารย์นี้เดี๋ยวอาจารย์ฝากนี้ได้ไหม เอออาจารย์พูดประมาณนี้แหละเผื่อเราไปคุยกับชาวบ้านโอเคไหมครับเราใช้มือถือห้องตัวจริงป่ะนะครับดูแป๊บเดียวดูแป๊บอาจารย์พูดอย่างนี้เลยนะครับมันจะมีคำว่าจ๋าด้วยเนาะอ่านี่ไงคุณจ๋าเห็นไหมครับเมื่อกี้มันไปเลยคุณจ๋าขออนุญาตนะครับตามสไตล์อาจารย์เลยนะมีจงมีจ๋าด้วยนะครับอ่า อาจารย์มีคลิปอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะดูก่อนนะครับทุกคนจ๋านี่ ที่สบสมัครถูกต้องครับอาจารย์พูดคำนี้เลยแต่ว่าบางคำจริงๆอาจารย์พูดคำว่าพี่นะน่าจะเป็นคำว่าพี่มากกว่าแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าอย่างที่บอกคุณภาพเสียงด้วยเห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดเลยอ่า ใช่เลยใช่เลย
ใช้ พี บี อาร์ อันนี้อาจารย์ว่าน่าจะไม่แน่ใจว่าน่าจะถูกหรือเปล่า อาจจะไม่ถูกเนาะแต่ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกอยู่ที่บางทีอาจารย์พูดชัดไม่ชัดด้วย และนี่คือตัวอย่างทั้งหมดของการใช้งาน NotebookLM นะครับสำหรับการถอดเทป วันนี้ถอดเทปเป็นหลักเลย แล้วก็เมื่อกี้มีตัวพอดแคสต์ด้วยถูกไหม แต่นี่คือเวอร์ชั่นบนมือถือนะ บนคอมเก่งกว่านี้อีกเยอะเลย ไว้เดี๋ยวคลิปถัดไปอาจารย์ค่อยมาสอนนะครับ เรื่องของการใช้ฟังก์ชันต่างๆบนคอม ไม่ว่าจะเป็นการทำ mind map การสรุปรายงานแบบต่างๆ แบบหลากหลายเลยเนาะ การทำ flash card คำถามคำตอบ การทำ คิว แอนด์ เอ เอฟ เอ คิว อะไรพวกนี้บอกเลยว่าสุดยอด สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวไว้ไปดูกันนี่คือ NotebookLM AI ฟรีๆที่ทะลวงเว็บไซต์และ YouTube ได้แบบจริงจังนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่จะเรียนหนังสือด้วย แล้วก็คนที่ทำวิจัยไว้เดี๋ยวจะมีอีก part หนึ่งว่าจะสอนเรื่องของการทำวิจัยตลาดดูคู่แข่งด้วย NotebookLM สำหรับวันนี้นะครับ เชื่อว่าทุกคนได้ความรู้ไปจุกๆเลย คลิปนี้ยาวนิดนึงเนาะ เหมาะสำหรับเรื่องของการถอดเทปโดยเฉพาะเพราะว่ามีคน request มาเยอะเลยนะครับ อย่าลืมติดตามเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ได้ที่ช่อง วิทยากรสอนสนุกไม่เกี่ยงค่าตัว ไปทั่วประเทศนะจ๊ะนะจ๊ะ